OlaySuperSerum ค่ะ Super Confident Skin นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเผยผิวสวยจริง ไม่อิงฟิลเตอร์ค่ะ ดิฉันเอมสาธิดาปิ่นสินชัยนะคะ รับหน้าที่เป็น Ambassador คุณโบเมลดาค่ะ มาแล้วมาแล้ว ส่งเสียงให้โบเมลดาหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโบเมลดานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอมเรียกโหเรียกคุณโบอ่ะ
ไม่ชินนะ
ไม่ชินเลยเพราะว่าเรารู้จักกันตั้งแต่แบบเด็กๆเลย
ใช่ รู้จักตั้งแต่เป็นน้องโบ
ใช่
วันนี้ก็เห็น
ตอนนี้เป็นคุณโบเลยเหรอ
คุณโบแน่นอน
เฮ้ย
สวยปังสม
ของทุกๆท่านด้วยนะคะที่อยู่ณตรงนี้นะคะ ก็โบเมลดาค่ะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของโอเลนะคะ ที่จะมาบอกความพิเศษในวันนี้ต่างๆเนาะว่าโอเลตัวนี้ดียังไงค่ะ
ปรบมือให้น้องโบสักหนึ่งครั้งนะคะ มีใครเจอโบครั้งแรกไหมคะ TL เป็นไงตัวจริงสวยสมมง
เบามากอ่ะพี่เอ
ใช่ปะ
เออ
แล้ววันนี้
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากแล้ววันนี้โบมาเป็นเปิดตัวด้วย เพราะว่าเราเป็นคนล่าสุดของ
ใช่ค่ะ
Thailand Brand Ambassador
ค่ะ
ของ Olay รู้สึกยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยนี่ภูมิใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ทางโอเลนะคะทุกๆคนเลยก็คือแบบให้เกียรติโบได้มาร่วมงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าพอเรารู้จักแบรนด์นี้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเนาะเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชินและคุ้นเคยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็แค่เขาติดต่อมาเราก็มั่นใจมากๆอยู่แล้วด้วยว่าไม่แทบจะไม่กระดากปากเลยที่จะมาแนะนำทุกๆท่านนะตรงนี้ คือสามารถพูดได้อย่างเต็มที่เลยว่าเขาดียังไงของเขามั่นใจได้เลยว่าเห็นผลจริงอะไรแบบนี้เลย
แสดงว่าก่อนที่จะติดต่อไปเราก็เป็นแฟนของ Olay อยู่แล้ว
อยู่แล้วค่ะ รู้จักอยู่แล้ว คือเอาง่ายๆเลยเกิดมา ตั้งแต่ท้องพ่อท้องแม่เราก็รู้จักเขาแล้ว
ว่า 5 in 1
ingredient ใช่ค่ะ เขามีมงมาจากอเมริกาเรียบร้อยแล้วด้วย คือยืนยันเลยว่าเห็นผลจริงดีจริง ก็ดีจริงอ่ะ ก็ดูหน้ากูดิเออ
อยากจะให้ฝากหน่อยเลยกันว่าตอนนี้หลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้เพราะว่าเป็นตัวใหม่ด้วย
ค่ะ
เราจะให้ความมั่นใจกับแฟนๆได้ยังไงบ้าง
มั่นใจได้เลยค่ะโบเอาหน้าตัวเองค่อนข้างจะเป็นตัวประกันเลยนะว่า <laughs> มันดีจริงๆ เพราะเราได้ใช้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นที่สู่กลางวันแล้วก็สู่กลางคืนเนาะกลิ่นก็หอมด้วยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามี glitter ความน่ารักน่ารักลูกเล่นเข้าไปด้วยค่ะ กลัวว่าจะแบบให้มันดูสดใสมากขึ้นด้วย แล้วก็ไอตัว 5 ingredient เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเราแทบจะไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาไปหยิบขวดนั่นขวดนี้ขวดนู้น
จริง
มาใส่หน้าเรากว่าจะแห้งพักให้แห้งอีก อันนี้ก็คือตัวนี้ตัวเดียวจบเลยทีเดียวค่ะ
กว่าจะได้นอนเนาะถ้าเราต้องใช้ 5 ขวด
สระผมแต่งหน้าด้วยนะเช็ดเครื่องสำอางอีกอะไรอีกกว่าจะได้นอนโอ้โห
ค่ะ
ผิวไม่สวยสักทีอะไรเงี้ยใช่ตัวนี้ตัวเดียวจบ
ยาวนาน
เพราะว่าเขามีไนอาซินามายเนาะตัวนี้ก็ช่วยเรื่องให้ผิวของเราเนี่ยให้ความชุ่มชื้นต่างๆ
สวยงามด้านหลังของเราคุณเก่งและคุณนักตีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราอยู่ด้านล่างเห็นไหมว่าคนเรามารอเราเยอะขนาดเนี้ย
แอบเห็นนิดๆครับ
ค่ะ
แอบเห็น
เดี๋ยวเอาไมค์พี่เอ็มก็ได้
แค่นั้นอ่ะ
โอเคมาแล้วมาแล้วน้องเก่งมาแล้วก่อนอื่นเลยให้ทั้งคู่นะคะทั้งคุณเก่งและน้องปิงทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
มาแล้วครับ ครับผม ได้เลยครับสวัสดีครับผมเก่งหฤษฎ์ครับ
สวัสดีครับผมน้ำปิงณภัสกรครับ
เอาอีกเอาอีกไปอีก เดี๋ยวมาวันนี้เป็นยังไงบ้างได้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางโอเลค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆเพราะว่า ทางโอเลแบบเอ็นดูเรามากๆเลยเพราะสองสามงานที่แบบร่วมงานกันมาขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ก็ส่วนตัวพวกเราได้ลองสินค้าตั้งแต่ที่เข้ามาแรกๆเลยครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าถ่ายคอนเทนต์กับทางตัวซูเปอร์เซรั่มไปแบบว่าด้วยก็เลยได้ลองใช้มาก่อนก็เลยดีใจที่ได้มางานนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือได้มาพบกับพี่โบด้วย
ครับ ใช่ ครับ
เพราะว่าเป็นแฟนของเก่งน้ำปิงเนี่ยอยากให้มาเจอพี่โบมานานแล้วครับ
อ๋อโอเคทีนี้พี่อยากจะถาม
แปลว่าเรานอนตะแคงกันใช่ปะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับก็มีนอนหงายบ้างอะไรบ้างครับตามแบบ
อ่า อ่า ครับ
feeling ครับ
แล้วเรารู้ได้ยังไงคะ
อะไรนะฮะ
แล้วเรารู้ได้ยังไงคะ
บังเอิญเห็นบังเอิญ
อ๋อ
ครับ
ตอนถ่ายรายการเนี่ยครับเรามีรายการ DMD Friendship The
ถ่ายรายการ
อย่ารัวอย่าลิ้นอย่ารวนลิ้นเรารวน
Reality ครับทุกคน <laughs> ไม่พี่เก่งเขาแอบนี่มาด้วยนะแบบ
ครับ
จริงๆตัวนี้มันช่วยหลายอย่างนะพี่เก่งเขาท่องได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งห้าอย่างคืออะไรครับพี่เก่ง
อย่างแรกเลยผิวเรียบเนียนอิ่มฟู
ค่ะ
อ่ามาแล้วหนึ่ง
ฮะ
อย่างที่สอง
อย่างที่สอง
ครับ
ผิวกระชับครับ
ถูกต้องเต่งตึงกระชับ
อ่ามันกระชับ
เต่งตึงกระชับ อย่างที่สามกระจ่างใส
อ่า
อ๋อลดจุดด่างดำใดๆ
ครับ
แล้วก็อะไรอีกครับพี่เก่ง
อีกสองอย่างอะไร
อีกสองอย่างครับพี่เก่ง
ครับ อะไรนะ
ริ้วรอยด้วย
อ๋อริ้วรอยริ้วรอย
อ่าแล้วก็
ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วย
ใช่ใช่
เรียกว่าครบจบทุกปัญหาผิว
ครับผม จบทุกปัญหา
ในเซรั่มตัวเดียวแล้วก็บอกเลยว่าคนไทยโชคดีมากๆเพราะว่าเราเปิดตัวที่แรกในเอเชียด้วย
ครับ
ว้าวคือนำหนึ่งก้าวมากเลยนะครับ
น้ำหนึ่ง
19 เสมอ
ทาง Olay Thailand ถือว่าเป็นแบบชั้นนำมากเลยนะครับก็ยินดีด้วยที่เป็นที่แรกในเอเชียพวก
ครับ
ถูกต้อง
เราก็อาจจะเป็นถือว่าเป็นคนเอเชีย
กลุ่มแรกๆที่ได้ลองใช้
คนแรกกลุ่มแรกที่ได้ลองใช้
ค่ะ Olay Super Serum ด้วยค่ะ
จริงๆจริงๆอยากฝาก Olay Super Serum ครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าพอเราร่วมงานมันก็จะมีเซตที่ เราได้ออกมาคือซึ่งเป็นการ์ดแบบคริสต์มาสที่แบบเป็นรูปคู่พวกเราอะครับแต่จะบอกว่าแบบสวยมากๆตอนนี้ยังทันนะครับยังหากันได้อยู่นะครับก็
อ่า อืม
ลองถามพี่ Olay ดูครับแต่จะบอกว่ามี
ใช่ครับ
secret ด้วย
ใช่มีการ์ดที่เป็นรูป Secret อยู่เป็นคอลเลคชันพิเศษที่พวกเราได้ไปถ่ายกับทาง
ครับ
Olay แล้วก็เป็นแบบธีมคริสต์มาสที่สวยมากๆเลยครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนพี่ๆแฟนๆของเก่งน้ำปิงนะครับได้มีครอบครองกันไว้เพราะว่านานๆทีเราจะได้มาถ่ายกันเนาะนี่ก็เป็น
ใช่ใช่
คริสต์มาสเรียกว่าปีแรกของเก่งน้ำปิงด้วยครับก็อยากให้มีเก็บไว้
ก็พูดขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะแฟนๆ
ถึงประมาณ2 ทุ่มเนอะใช่ไหมครับที่เราจะเปิดขายก็ถ้างานจบแล้วก็3
2 ทุ่มสามทุ่ม 3 ทุ่มครับ
ทุ่มเหรอครับ
3
ครับ
ให้อีกชั่วโมงหนึ่ง
3 ทุ่มต่อเวลา
ให้ชั่วโมงนึง
ครับ
ที่ต่อให้ถึง3 ทุ่ม
ต่อให้ถึง3 ทุ่ม
คือบริเวณนี้จริงๆตอนนี้อาจจะมีแค่คนที่ลงทะเบียนแต่ว่าหลังจากจบงานไปนะคะทุกท่านแฟนๆทุกท่านสามารถเข้ามา
ครับ
ใน
ร่วมงาน
แบบที่ต้องการเลยแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยครอบคลุมbenefit ทั้ง 5 อย่างเช่นกัน นะคะ ลำดับสุดท้ายนี้ยังไงป๊อปก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติป๊อปขึ้นมาพูดในวันนี้แล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝาก Olay Super Serum ไว้กับทุกท่านด้วยนะคะ
แฟนคลับของทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะ Olay Super Serum เนี่ยจริงๆเป็น ผลิตภัณฑ์แทบจะเป็นตัวแรกเลยนะคะของ Olay ที่ เรียกได้ว่าเป็นการพลิกโฉมของแบรนด์ Olay เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครรู้จักแบรนด์มาก่อนเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแตกต่างนะคะ เราก็คือมีความตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ย relevant กับ Super Serum นะคะ ไว้กับทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าสมมติใครยังไม่ได้ลองเนี่ยก็คือเชิญลองได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย special มากๆ คืออย่างที่คุณเก่งคุณน้ำปิงพูดไปนะคะ ว่าเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ คือเรามี ขายเป็นเซตพิเศษนะคะ ที่มีphotocard ของคุณเก่งคุณน้ำปิงนะคะ ก็ถ้าจบวันนี้แล้วก็ไม่มีขายแล้ว
ผู้บริหารก่อนเลยกันครับ สำหรับงานในวันนี้ฮะเป็นไงบ้าง
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะก็จริงๆถือว่าเป็นครั้งแรกของแบรนด์เลยนะคะที่ เปลี่ยนโฉมปรับโฉมให้เป็นโอเลในมุมใหม่ เป็นโอเลที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อที่เราจะทำให้มัน relevant กับconsumer มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้คุณโบว์ เมลดานะคะเรียนเชิญเป็น Brand Ambassador ของเรานะคะ แล้วก็ทั้งรวมถึงทั้งคุณเก่งคุณน้ำปิงด้วยนะคะ
อ่า
เพราะว่าจริงๆ character ของแบรนด์ตัวนี้ที่เราอยากจะเปลี่ยนไปสำหรับสินค้าตัวนี้อะค่ะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะ packaging ค่อนข้างต่าง ค่อนข้างเด็กลง มีความสนุก มีความน่ารัก มีความ Gen Z เนาะ แล้วก็มีความแบบมั่นใจ คือเหมือนแฮชแท็กของวันนี้เนาะ คือผิวสวยจริงไม่มีฟิลเตอร์ แล้วก็แบบมีความแบบมั่นใจของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เห็นแล้วว่า จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณโบนะคะ ที่ จะช่วยสื่อสารสิ่งนี้ออกไปกับถึงให้ถึงผู้บริโภคนะคะ เพราะด้วย character ของคุณโบเองเนี่ยก็เป็นคนที่สนุกสนานเป็นกันเองเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจรวมถึงคุณเก่งคุณน้ำปิงด้วยนะคะ ที่ เป็น character ที่ค่อนข้างน่ารักนะคะ ก็คือเห็นแล้วแบบ เป็นใครไปไม่ได้อีกเหมือนกัน <laughs> เป็นใครไปไม่ได้อีกเหมือนกันค่ะก็เลยติดต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับครับ ครับ
เพื่อจะช่วยมา สื่อสารผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความพิเศษยังไงเซรั่มตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงทั้ง
ค่ะก็คือ
day และ night เลย
ใช่ค่ะนักเรียนนะคือจริงๆ concept เราเนี่ยค่ะ คือเพราะว่าเรารู้ว่า insight คนไทยเนี่ยตอนนี้ skincare ในเมืองไทยเนี่ยเยอะมาก ทุกคนใช้หลาย step มาก อย่างที่เมื่อกี้ ทาง R&D เราได้บอกไปอย่างเช่นตัวอย่างของภรรยาเขานะคะใช้แบบเป็น 10 กว่า step เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวเวเองเนี้ยก่อนที่จะเจอ Olay Super Serum เนี่ยก็คือใช้แบบประมาณ 7-8 step เหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย pain point มันคือใช้เยอะอะแล้วก็มันกว่าจะรออันนี้แห้งกว่าจะอันในอะไร กว่าจะใช้หมดมันก็เสียเวลา ทีนี้พอ R&D เราคิดค้นตัวนี้มาก็รู้สึกว่าแบบค่อนข้าง1 solve pain point เนาะแล้วก็ benefit ของตัวเนี้ยค่ะค่อนข้าง solve ปัญหาผิวทั้งปัญหาผิวหลักๆที่คนไทยมีไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นผิวกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้าง solve ครบค่ะ ก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์มันดีจริงๆแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือเรามีการจดสิทธิบัตรที่อเมริกา ค่ะ ก็เลยค่อนข้างเป็นตัวที่การันตีแล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยดีมากๆค่ะ
มันคือมันตอบโจทย์ผิวคนไทยแน่ๆคนเอเชียแน่
ใช่คนเอเชียแน่ๆด้วยใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ test อะค่ะ ผิวรูปสุดท้ายอะค่ะ คือเป็นการ test กับผิวคนเอเชีย ใช่ค่ะเป็นผิวคนไทยเลยไม่ใช่คนเอเชียด้วยเป็นคนไทยเลย
ๆอย่างงานวันนี้มันมีแคมเปญพิเศษอะไร
ใช่ค่ะ concept ก็คือfive ingredient in one five benefit in one นะคะ ก็คือ photo booth เราเนี่ยจะมี5 photo booth นะคะ เพื่อ จริงๆ5 photo booth แล้วก็บวกอีก1 Olay Lab 5 photo booth เนี่ยก็คือเพื่อสื่อว่า benefit แต่ละอันคืออะไรค่ะ ก็คืออยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนนะคะที่ยังอยู่ในงานวันนี้นะคะ ก็คือลองเล่น photo booth ดูนะคะ มันก็จะมีตัวแบบพาสปอร์ตแบบนี้นะคะ นี่เลย เป็นพาสปอร์ตแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเล่นครบเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นการไปถ่ายรูปเนาะแต่ละ photo booth ก็คือมีผิวเรียบเนียนมีผิวกระจ่างใสอะไรเงี้ยเป็น benefit ของเราทั้ง 5 อย่าง ครบเสร็จปุ๊บเราไปดูที่ Olay Lab ว่าโอเคแล้ว benefit ทั้งหมดมันมี ingredient อะไรบ้างนะคะแล้วก็สามารถแลกตัวdrink
อ่า
อันนี้ฟรีได้นะคะ ซึ่ง drink อันนี้ก็คือค่อนข้างอร่อย เมื่อกี้แอบชิมแล้วตอนแรกเห็นสีก็แอบกลัวๆนิดนึงแต่ว่าสรุปชิมแล้วค่อนข้างอร่อยเลยค่ะ
<laughs> เออ
ใช่
มาที่โบเมลดาในฐานะ brand am ค่ะเป็นไงบ้างครับตัวนี้เซรั่มตัวนี้โบ
ก็ถ้าพูดในแบบภาษาเราก็น่าจะเป็น เซรั่มที่โซกหน้าเราได้ครบถ้วนทีเดียวใช่โซะเลยจบเดียวจึง
โซโซ แบบอัพ
ครับ
อ่า งานร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
จบสั้นไปเหรอ
เออไปเออจับสั้นไปเธอต้องยาวนิดนึง
โอเคก็สำหรับในงานนี้นะคะก็อย่างที่ผู้บริหารบอกนะคะก็จะมี5 ingredient ก็เป็น5ซุ้มเลยให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปสติกเกอร์กันแล้วก็เป็นแบบอะไรที่น่าจะตอบโจทย์คนไทยล่ะค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะแล้วก็มีเนี่ยมีกิจกรรมให้ร่วมด้วยถ่ายครบ5ซุ้มก็จะได้ drink 1 drink นะคะ1ดื่มไปเลยค่ะอร่อยด้วยต้องลองใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองสินค้าตัวนี้กันค่ะตัว Olay Super Serum นะคะเขามี5ส่วนผสม ก็จะมี Niacinamide AHA คอลลาเจนเปปไทด์วิตามินซีวิตามินอีเป็น5ส่วนผสม ที่เหมาะกับผิวของเราช่วงนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือว่าความกระจ่างใสรอยดำรอยแดงต่างๆก็คือตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะอยากให้ทุกคนได้มีเป็นเจ้าของกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่ช่วงนี้ใกล้จะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็กระปุกนี้กระปุกเดียวจบเลยค่ะ
โอเคเก่งกับน้ำปิงค่ะมาร่วมสร้างร่วมกิจกรรมในงานวันนี้ด้วย
ครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โฮดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าก่อนที่เราจะมาร่วมงานเนี่ยเราก็ได้มีการลองใช้แล้วก็มีรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งครับก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้มันดีจังเลยเพราะว่าเก่งปกติเก่งเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วอะไร พอได้ใช้ก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆ
ใช่ครับ
ปิงนะครับ
ก็ ดีใจมากๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้เราแอบเห็นกระแสเขามาตั้งแต่แรกนะครับแล้วตอนนี้แบบเข้ามาสู่ที่ไทยแล้วกับ Super Serum อะไรเงี้ย แล้ววันนี้ยิ่งดีใจกว่าเดิมเพราะว่า พี่โบว์ เมลดาว่าเราเจอเขาแล้วบอกเลยเขาว่าเขาเป็น FC อะไรเงี้ยครับ
เอางี้ขอบคุณค่ะ
แต่สิ่งที่พี่โบตะโกนกลับมาคือ CF แล้วจ้า
เจมส์จ้ะ
ไม่แต่อย่างที่บอกว่าเรามายินดีกับทางพี่โบด้วยที่ได้แบบเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้วก็แบบช่วย present ตัว product ตัวนี้อะไรเงี้ยครับอย่างที่บอกว่าพวกเราก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะที่โตมากับ
ครับ
Olay อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ Olay เริ่มปรับตัวเริ่มแบบนำเสนอ product ใหม่ๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัวที่ครบจบใน ไม่ต้องหลายขั้นตอนตัวเดียวเราบำรุงหลายอย่างแล้วก็แก้ปัญหาผิวหลายอย่างก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่นำหนึ่งก้าวมากๆสำหรับตัวแบบเซรั่มตัวเนี้ยครับก็คิดว่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่แล้วก็คนทุก gen เลยที่อยากจะแบบลองใช้เปิดใจให้กับเซรั่มครับ
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมกับแฟนคลับด้วย
ใช่ครับ
ด้วยเป็นไงบ้าง
เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากจริงๆทาง Olay ทำแบบเป็น Special Card มาด้วยเป็นแบบธีมคริสต์มาสครับ
คริสต์มาส
พี่เก่งเป็นไงครับการน่ารักไหมครับ
อยากจะบอกว่าการน่ารักมากเพราะปกติไม่ค่อยแบบได้ถ่ายแบบเซตแบบนี้เลย แล้วก็เป็นคริสต์มาสปีแรกของพวกเราด้วยฮะก็อยากบอกว่ารูปออกมาน่ารักมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีการ์ดที่เป็น secret ด้วย ก็อยากให้พี่ๆได้มาลองจับจองกัน ครับ
ผู้บริหารฝ่ายเมื่อกี้นะสำหรับโอเล
ค่ะก็ <chuckles> ฝาก Olay Super Serum ด้วยนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ การ launch ช่วงนี้เป็น investment ที่เยอะที่สุดที่ Olay เคยทำมาเลยที่ผ่านมาในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการสร้างพรีเซนเตอร์นะคะ หรือว่าแบบจ้าง KOL หรือว่าทำ launch event อันนี้ด้วยนะคะ ก็เราคิดว่า สินค้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นมากๆค่ะ ก็อยากจะฝาก Olay Super Serum ไว้กับทุกท่านด้วย แล้วก็อย่างที่คุณเก่งคุณน้ำปิงบอกไป เราอยากมีกิมมิคเล็กๆเนาะเราทำเซตอันนี้เพื่อให้ แฟนๆเลยจริงๆ
น่ารักมากครับ
เพราะว่าเรา <chuckles> จงใจให้แฟนๆเลยเพราะว่าแบบราคาจริงๆที่ขายในวันงานก็คือเป็นราคาที่มีโปรโมชั่นอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็แบบบวกกับตัวการ์ดนี้ไป
เขาอะทาง Olay เขาอยากจะให้เรามาพูดในฝั่งของวัยรุ่นเนาะแบบเขาเรียกว่ารุ่น Gen Z เนี่ยจริงๆแล้ว Olay เขาไม่ได้ทำมาเพื่อแค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวหลายคนอาจจะฟัง Olay แบบอุ้ยแม่ใช้อะ ผู้ใหญ่ใช้แน่เลยแต่คุณคะ เด็กสมัยนี้ก็ต้องใช้ Olay กันได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
คือเขาออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยอะค่ะตัวนี้สำหรับใครที่เริ่มกำลังจะแบบว่า มีรอยดำมีรอยริ้วรอยเล็กๆหรือว่าผิวเริ่มหมองเพราะว่าเอาจริงๆเราก็แบบว่ามีพบเจอแสงนู่นนี่นั่นกันเยอะเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะน่าจะเหมาะกับเด็กยุคใหม่ด้วยเพราะว่าตัวเดียวจบเลยมี5ส่วนผสมอยู่ในตัวเดียวเลยค่ะ เขาจริงๆเขาจะมี2สูตรเนาะเป็นสูตรกลางวันกับสูตรกลางคืน ingredient ข้างในเนี่ยเขาจะแตกต่างกันงั้นขอพูดใน part ของตัวกลางวันแล้วกันค่ะก็จะมี คอลลาเจนเปปไทด์ก็ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นมากขึ้นทำไมแบบพี่โบหน้าเด้งจังเลยหน้านุ่มจังเลยก็คอลลาเจนเปปไทด์ AHA ก็คือช่วยเรื่องรอยดำรอยแดงอะไรอย่างงี้ก็ช่วยแล้วก็ niacinamide ก็คือวิตามิน B3 เนาะตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องผิวฟื้นฟูผิวช่วยกักเก็บน้ำมากขึ้นแล้วก็วิตามินซีก็นั่นแหละค่ะช่วยให้ผิวกระจ่างใส รอยดำต่างๆก็จะหายเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิตามิน E ก็คือช่วยฟื้นฟูผิวแน่นอนอยู่แล้วจากที่ฟังแล้วก็ที่ใช้จริงว่ามันแบบ 4-8 สัปดาห์เนี่ยเห็นผลแน่ค่ะ ต้องใช้ต่อเนื่อง
ปัง